หนึ่งในคำถามที่แฟนหงส์อยากได้คำตอบมากที่สุดครับ นั่นก็คือเกิดอะไรขึ้นระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับเยอร์เกนคล็อปและตอนนี้เขาเคลียร์กันจบแล้วจริงๆ หรือยังนะครับ ล่าสุดครับ มิคาเอล อันโตนิโอครับกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่ซาร่ามีปัญหากับคล็อปอยู่ข้างสนาม โดยอันโตนิโอบอกว่ามันเกิดการเมาส์มอยขึ้นในห้องแต่งตัวของทีมเวสต์แฮมเอง เพราะว่าตัวสำรองที่อยู่ข้างสนามในวันนั้นเนี่ยเห็นเหตุการณ์และก็เหมือนได้ยินครับ โดยอันโตนิโอเนี่ยเล่าว่าทางด้านซาร่าครับกำลังจะถูกส่งลงมา ซึ่งปกตินิสัยของเยอร์เก้นคล็อปใครที่กำลังจะถูกส่งลงมาเยอร์เก้นคล็อปจะไปกอด จะไปจับมือไปสัมผัส เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย สู้หน่อยเว้ย ไปกระตุ้นลูกทีม คล็อปก็จะทำแบบนั้นกับซาร่า แต่กลายเป็นว่าเหมือนซาร่าเนี่ยเดินหนี